แบล Apple พร้อมเผยโปรแกรมใหม่ 4 ตัวสำหรับ iPadOS ที่จะทำให้คุณสร้างสรรค์เหมือนมืออาชีพ ตัวแอปที่เป็นกำลังใจของคุณคือ Pixelmator Pro, MainStage, Compressor และ Motion Pixelmator Pro เป็นโปรแกรมตัดต่อและตกแต่งภาพระดับมืออาชีพที่ Apple เพิ่งซื้อไปในปีนี้พร้อมกับ MainStage ซึ่งเป็นเพื่อนรักของ Logic Pro ในการแสดงดนตรีบนเวทีคุณสามารถใช้ iPad หรือ Mac ของคุณเป็นเครื่องดนตรีและเอฟเฟกต์ได้อย่างสะดวกสบาย Compressor จะช่วยบีบอัดไฟล์เสียงและวิดีโอให้คุณได้ผลงานเหมือนมืออาชีพ ในขณะที่ Motion จะช่วยสร้างเอฟเฟกต์และแอนิเมชันได้อย่างง่ายดาย บน macOS แต่ละแอปมีราคาในช่วง 29.99 ถึง 49.99 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 980 ถึง 1,600 บาทต่อแอปอย่างไรก็ตาม Apple ยังไม่ได้เปิดเผยโมเดลราคาบน iPadOS แต่อาจจะเปลี่ยนมาใช้ระบบสมัครสมาชิกแทนอย่างที่เคยทำกับ Final Cut Pro และ Logic Pro บน iPad แต่นี่คือส่วนที่น่าสนใจ การเปิดตัวแอปเหล่านี้จะเป็นก้าวย่างใหญ่ ในการพัฒนาความสามารถของ iPad เพื่อให้เป็นเครื่องมือสร้างสรรค์ผลงานระดับมืออาชีพอย่างเต็มรูปแบบอย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะสร้างความเห็นต่างๆ ขึ้น จะเป็นเพียงการขายแอปเพิ่มเติม หรือจะเป็นการพัฒนาความสามารถของ iPad ให้เข้าถึงระดับมืออาชีพจริงๆ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนะ